โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมให้ผม shiro kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับ clan นี้ clan เดิมกับ King of Duo นั่นเองนะครับนะอ่าก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ King of Duo นะครับผมนะแล้วก็อยู่กับหัว clan ด้วยนะครับนะก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในที่ King of Duo นะครับนะก็ตอนนี้ King of Duo กลับมาเปิดแล้วนะครับนะใครที่สามารถ test เนี่ยก็กลับมา test ได้นะครับนะ โอเคปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับนะครับก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาปั่นนะครับหัว clan King of Duo ครับคือผมจะ test clan กับหัว clan King of Duo คนใหม่ก็คือน้องเต้นะครับนะตอนนี้ผมไม่ใช่หัว clan ไม่ใช่อะไรใดๆเลย ผมมีหน้าที่แค่ เฝ้าดู King of Duo ยุคใหม่นั่นเองนะครับผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร King of Duo ในณตอนนี้นะครับที่มีแค่ช่วยโปรโมทนิดๆหน่อยๆทำคลิปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เฝ้าดูเขานะอยู่ห่างๆประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเกรียนเขาในการจะไป test clan King of Duo นี่แหละแต่ว่าผมจะ test ด้วยการใช้อ่าสองดาบนะครับสองดาบไอ้ดาบคู่โอเด้งนะครับหมัดก๊อตแล้วก็ดาบบุ๊กกีตาร์นะครับโดยตอนแรกนะผมจะโกหกเขาว่าผมเล่นดาร์คิซุยนะครับนะเออโดยการเหลี่ยมน้องเต้นะครับดูดิว่าน้องเต้เขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับนะซึ่ง การ test clan เนี่ย เดี๋ยวถามอ่าเดี๋ยวถามน้องเต้ก่อนน้องเต้ครับการ test clan มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ นะครับกฎการ test มีประมาณนี้นะครับ ก็คือของ ผลที่เล่นได้เนี่ยก็จะมีผลสายฟ้าผลหมีผล dark นะครับ แล้วก็ดาบที่เล่นได้ก็มีชูซุยเซเบอร์โยรุนะครับ มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อพวกโพพวกทูชิตะไอ้แล้วก็ดาบคู่โอเด้งเล่นไม่ได้เนาะอ่าปืนที่เล่นได้มีแค่อาซิดัมเอาไม่มีไม่มีคาบูชาเหรอ
ผม อ่า อัน อันนี้แล้วแต่ครับ
อ๋อแล้วแต่เนาะ แต่เพียงแค่ไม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 ่เล่นกีตาร์บุ๊กใช่ไหมของนอกจากนี้ห้ามเล่นใครเอ่อเล่นคือไม่ไม่ไม่ test ให้นะครับอ๋อแล้ว test สองในสามไม่ผ่านอีกสองวันมา test ใหม่ test แค่ อ๋อมีมีคน test ด้วยเนาะใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วแล้วปกติเต้ไม่ค่อยได้ test หรอ
ไม่ค่อยมีเวลาว่าง
อ๋อแต่วันนี้เต้มาพิเศษเนาะมา test กับพี่เออมา test clan กับน้องเต้กับหัว clan เลยนะครับมาดูซิว่ากฎการ test จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เยอะทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเกรียนเขาแล้วผมจะเกรียนเกรียนเขาเกรียนเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเข้าที่ พี พี ก่อนแล้วผมก็จะเปลี่ยนของนะครับ
เดี๋ยวผมมานะพี่สักครู่
เดี๋ยวไอ้น้องเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนของแป๊บนึง เปลี่ยนของแล้วโซกีตาร์นะครับอ้าวไม่มีของเว้ยมา ครับโซกีตาร์จังหวะนี้ยังไงครับแล้วจังหวะนี้ไม่ใช่ว่าปัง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  เอาแล้วจังหวะนี้โดนโดนโดนเต้โดนนี่ไงขาดทีหนึ่งโอ้ไม่ skill แล้วก็ตีเลย ยังไงยังไงยังไง นี่เตะโดน คือการกลับมาเกลียนนะครับเกลียนเกลียนอุ้ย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 โอ้โหไปผมเดียผมเปิดเคนหลบทันนะครับ ไม่นี่ไงแล้วดูดด้วยโอ้โห ดูดแบบเสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเสิร์ฟเลยนี่เสิร์ฟเสิร์ฟเลย เสิร์ฟเสิร์ฟเลยนะครับ โอ้ย เอ้ยเสิร์ฟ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 เดี๋ยวผมไม่ไม่กดไอ้สี่ก๊อตค้างครับ เอ้ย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 อ้าวนี่ไง เจอเผาปลาเผาปลา เผาปลาครับแล้วก็วิลาหัวคมๆนี่ไงโดนโดนโดนจะตายแล้วจะตายแล้วนะทุกคนจะตายแล้วตายแล้ว จะตายแล้วครับตายแล้วเอ้ยเอ้ยจะหลบแล้วเปิดเคนสวนไอ้เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
เลยพี่
เดี๋ยวน้องเต้เขาไม่ได้อยู่เดียวเขาอยู่กับเพื่อนครับ
ผมกลับ
ฮะเอามาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วพี่ มา
เข้ามาแล้วเหรอ
มาแล้วพี่
กลับไปแล้ว คือปกติไอ้สองดาบเขาเขาแบนนะเพราะว่าดาบสองดาบมันขโมยช็อตมันต่อเคสได้ เฮีย เต้
ผมเต้เนี่ย
อ๋อเต้ เต้เรียกเรียกไอ้ดาบคู่โอเด้งป่ะมันมันเป็นดาบที่ไอ้ใช้แบบว่าปราบไอ้นี่เลยนะเว้ยว่าไอ้ไคโดนะเว้ยโอเด้งที่ใช้ในสมัยก่อนนะ
พี่พี่เรียกได้คนเดียว
ว่า
ไม่รู้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเด้งก็ใช้นะเว้ยเต้เนี่ยอย่างนี้นะ
โอ้ย นี่ไงโดโอ้โห
เนี่ยใช้อย่างเงี้ยเต้
แหแหมพี่ก็
อุ้ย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  อุ้ยเอ้ยแล้วแล้วเอ้ย แล้วจะปั๊บปั๊บปั๊บอืมปั๊บนี่ไง แล้วจะปั๊บนี่ โป้งอ้าวแล้วก็มานี่ครับดูไปให้ถึงไส้ถึงทะลวงแล้วก็โป้งโป้ง
มา
เฮ้ยเฮ้ยปั๊บปั๊บปึ้งโอ้ยเจ็บเจ็บ
อุ้ย
เฮ้ยเสียงอยู่สดแล้วมาจังหวะนี้ยังไงครับ มีมีเคนมีเคน มีเคนเหรอเราฮะมีเคนเหรอ มีมีเคนเอ้ยจะจะปั๊บอืมอืมจะอืม เฮ้ยกดกดกดเคนไอ้ย skill อ่านสวนอุ้ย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  อุ้ยมีเคนเหรอเรา ดึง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 เอ้ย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 เอาเอาเอ้ยดูสองเท้าเอ้ยต้องปังปัง
อุ้ยสอง โอ้โห ผมเต้พี่ ผ่านแล้ว
อันอันนี้อันนี้คือคือพี่ผ่านมาสองในสามเนี่ย
ผ่านแล้วพี่ผ่านผ่านแล้ว ดูไม่ได้เลย
โอเคแล้วเราเราพี่พี่ไปแก้ไปแก้เล่นเล่นเล่นชิวซุยปกติละ
มามามาเลยพี่ อีซุยคาบู
ได้ได้ได้ครับผู้ชายครับผู้ชาย เออครับไอคลิปนี้ผมก็คือคลิปนี้ผมไม่ได้ไอเปิดกล้องตอนเปิดคลิปนะครับก็ไอเข้ามานี่มานี่นี่มานี่เต้เต้มานี่เต้มานี่
แหมก็ เปิดทาง
มาเข้าเข้าพี่พี่ เออคลิปนี้ผมไม่ได้เปิดกล้องเนาะเปิดคลิปรู้สึกทุกคนรู้สึกแปลกๆว่าเพราะผมไม่ได้เปิดหน้าตอนไอเปิดคลิปนะเพราะปกติผมจะเปิดหน้าตอนเปิดคลิปทุกครั้งเลยครับแต่ไอคลิปนี้ไม่ได้เปิดนะครับก็ขอขออภัยเพราะผมแบบขี้เกียจไอ้นี่ไงขี้เกียจอะไรวะ ขี้เกียจยกฉากหลังเข้ามาครับเพราะผมเอาไว้นอกห้องเนาะ ไม่งั้นผมนอนไม่ได้นะครับแล้วเกิดเอาเข้ามาไว้เนาะมันเกะกะห้อง นะครับผม โอเคครับแล้วเล่นดาคิซุยปกติแล้ว แต่ถ้าเกิดมีมีคนมามา test clan กับเต้แบบเมื่อกี้เต้เต้ทำไง เต้ทำไงเต้ทำไงทำไงคาบูชะตรงเฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรนะคืออุ้ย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 เฮ้ยโอ้โห โอ้ เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอา มึง
เฮ้ย
เฮ้ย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 จับปั๊บอืมพี่ไม่เล่นชูซุยนะถ้าเกิดพี่เอเอ็กซ์ไม่ไวขอโทษด้วยนะโอ้เอ็กซ์ไม่ออกว่ะเอ้า
มันมันวันนี้ทำไมผมเล่นแปลกๆจังพี่
ไม่รู้เนี่ยถ้าถ้าเกิดมีคนเอาสองดาวมาทุยต่างมา test แข่งกับเต้เต้เต้ทำไง
อ่าไม่รู้ครับแล้วแต่คน test เลย
อ่ะแล้วแต่คนนี้จริงดิ
ไม่รู้ครับอ่าแล้วแต่แล้วแต่คน test แล้วแต่เพื่อนผม
อ๋อแล้วแต่เพื่อนเพื่อนคน test เนาะ
ใช่ครับ
เออเพราะว่าปกติน้องเต้เขาไม่ได้ test นะครับ
ปกปกติปกติผมไม่ได้ว่าง test ขนาดนั้น
อ๋อโอเคแล้วแล้วนี่เพื่อนเพื่อนคน test อยู่ในนี้วะเนี่ยเขาเขาอยู่ในเซิร์ฟป่ะ
ดูอยู่ครับเนี่ย
อ๋อคนนี้เหรอ
ทำไมมันเดี๋ยวนะครับมันเข้ามาเยอะแปลก
ไม่แต่แต่เขาไอเดี๋ยวนะอ๋อโอเคโอเคโอเคเอ้าแล้วโดนโดนโดนคนใน clan โดนเพื่อนใน clan ด่าครับหัว clan เรา
ๆอันนึงนะ
เนี่ยดาคิซุยเนี่ยดาคิซุยอุ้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 ยเอาเอาตัวเอ้ย อุ้ยอุ้ยตึงอุ้ยตึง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 จัดตึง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 จัด เฮ้ยมีสิทธิ์แพ้เนี่ยทำไมเล่นไวเล่นสองดาบ เฮ้ยเกียนเอ้ยเอ้ยอุ้ยสวนสวนสวนจริงสวนจริงสวนจังอุ้ย อึ้ง อุ้ยอุ้ยเอาว่ะ step เร็ว step เร็ว ผิวไหวผิวไหว step เร็วอ่ะผิวไหวเอ้ยมีเอ้ยมีหลบเคนอืมเฮ้ยเคนหนาว่ะเคนหนาว่ะเออเคนหนาเคนหนาเฮ้ยมีเคนมีเคน หลบหลบหลบมีเคนด้วยอุ้ยเร็วว่ะคนนี้เขาเล่นเร็วครับเผ่ามิงด้วย มานี่เลยอุ้ย นี่เอาไปก่อนโอ้โหเคนโคตรหนานี่ไงหนาเคนหนาเหรอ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  เคนหนาเหรอเราเออเคนหนาเหรอน่าจะน่าจะใกล้ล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 ะ เป็นการเกียนที่เหนื่อยนะคนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย step ดาคิซุยโอ้โหเอาเรื่องเลยเอ้ยหลบไปก่อน หลบไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะ เออเออเอ้ยเอ้ยปึ๊บโอ้โหเกือบลากหัวโดนไปแล้วเมื่อกี้โอ้ยไปเอาไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเปิดเกมหลบนี่ไงสวนไปทีนึงสวนไปทีนึง แต่มันชาติทะลุทะลวงครับจังหวะนี้เอ้ยหลบเคนนี่ไงหลบเคนเอ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะโอ้โหเคนเขาหนาจริงคนนี้เอ้ายังไงครับจังหวะนี้แล้ว combo one shot ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ต้องบอกโอ้โหครับ เฮ้ย step โหดเลยเนี่ยเรามาเล่นไป เออเออผมเล่นไอ้สองดาวเกือบแพ้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ระวังมากกว่านี้เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้รอบรอบรอบนี้เล่นเล่นชูซุยแล้วเล่นชูซุยแล้วไม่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 นี่ละไม่ไม่แกล้งละ เออแต่ผมไม่ได้เล่นดาร์คชูซุยมานานนะผมจะสู้ได้ปะเนี่ย โอ้แน่ไม่ไหวแน่เลยครับไม่ได้ซ้อมมาก่อนด้วยเล่นแต่สองดาบ เล่นแต่สองดาบด้วย นี่เล่นแต่สองดาบด้วย อุ้ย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 เปิดไม่ทันเปิดไม่ทัน เปิดไม่ทันโดนสวนเลยเอ้าอยู่นี่เหรอ อุ้ยเอ็กซ์ไปทีหนึ่งโอ้โหโดนด้วยเต็มเต็ม เออทีหนึ่ง เออเรียบร้อยชนะได้ไงวะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยปึ๊บ เฮ้ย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  อุ้ยโอ้โหสวนไม่ได้ เรารู้ step เว้ย อืมโอ้โหเอาบูซี่ไปกินไม่โดนเอ้ยติดต้นไม้ต้นไม้อย่าขอร้อง โอ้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  shit โอ้ shit โอ้ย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 มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วผมไม่ได้ skill เผาปลาแล้วรอบนี้ อืมโหยังมีเคนอยู่เว้ยแสดงว่าสติเขาดีนะครับไหวพริบเขาเขาสุดยอดโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยอุ้ยนี่ไม่คิดว่าจะพายุ ไม่คิดว่าจะพายุใส่เรา เออบูซี่ไปทีนึงโอ้โหปาดยังคมเหมือนเดิมว่ะ อุ้ยโอ้โหเราไปครับ ลุ้นว่ะ เออเอาไปก่อนเอ้ยเอ้ยปาดบูซี่ไว้นี่ไงเรียบร้อย ยังไหวไม่ตายไม่ตาย เอ้ยหลบเอ้ยเอ้ยชิบหายละชิบหายละอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยเปิด
โหลครับ
ว่าไงพอด
มันไหนครับตัวไหนจะ
ไหนครับ
test clan
คนไหนจะเทครับ
อ๋อโทษที
อ่าอ่าอ่า
ครับคนไหนจะ test clan ครับ
คนไหนครับ
ผมไหมครับ
โอเค
เอ้ยว่าไงเกแก๊ส
แหม พวกเกย์
เอ้ย
เมื่อเมื่อพวกเกเจอกันเมื่อกี้
เอ้ยเรียบร้อยโอ้โหพลิกสวน
มามามาผม test เองมามาผม test เอง
เอา
เอ้ยคนคนแน่ใจเหรอคุณจะ test ผมนะ
แน่ใจครับแน่ใจครับ
มาโอเคครับ
เดี๋ยวคุณเจอผมอะโหเลยไอ้เหี้ยปื้มหลองแน่ไอ้ปื้มหลอง
โอเค
แหมแก
ผมแน่ใจครับอันนี้อันนี้ไอ้พอสเป็นน้องพอสนะเป็นหัวแคน เค โอ ดี คนเก่าใช่ไหม
ใช่ครับยุคสองครับ
เออครับ โอเค ก็อันนี้น้องพอสให้น้องเต้รับหน้าที่ต่อครับแล้วน้องไอ้น้องพอสเขาเข้ามา special นะ special พิเศษ
ลูกด่าครับลูกด่า
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไอเต้พูดที่อะไรกูเต้ปากเลยแป๊บนะชิโร่แป๊บนะขอ
พูดแล้ว
เดี๋ยว
เปลี่ยนของมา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  ปื้มหลองอ่ะไอ้ปื้มหลองอ่ะคอมโบเนี่ยถามปื้มอ่ะ
<laughs>
แหมเดี๋ยวเดี๋ยวชิโร่วันนี้
อ๋อแสดงว่าคุณยังไม่รู้จักอันนี้ใช่ไหมครับ
ผมก็อยากรู้จักเหมือนกัน
อ๋อโอเค
คุณมาเหอะคุณมาเหอะคุณชิโร่อะไรเนี่ย
แหม เอ๊
ผมตบน้องหมดอ่ะ
อ๋อได้เลย
สี่สิบสี่
นี่ไงรู้จักปะพอสรู้จักเปล่ารู้จักเปล่ารู้จักไหมรู้จัก
โอ้ย โอ้ย
แหม
ไหมทำให้รู้จักไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้น้องแกก็
อุ้ย
รู้จักไหม
ไอพอน
แหมแกก็
รู้จักไหม
แหมพอนก็
แหม
ทำไมพอสทำไมเดี๋ยวนะพอสพอส
นี่ไงนี่ไงรู้จักไหมรู้จักไหม
โลโลขอขอโอกาสขอโอกาสขอโอกาส
ไอไอหัว
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พี่พี่วอร์มครับ
ไอหัว ไอหัวเคโอดี
พี่วอร์มเนาะเดี๋ยวพี่วอร์ม
อ๋อวอร์มโอเคโอเค
ผมผมมีวิธีหลุด combo อยู่
นะครับไอไอ
อ๋อ
จริงๆคุณชิโหล
โอเค
โอ้ยพี่ยังไม่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับพี่เจไม่อยู่ครับ
ผมอยากผมผมอยากโดน one shot อ่ะคุณชิโหลคุณจัดให้ผมหน่อย
แหม
อ๋อได้ได้
แกก็
ได้
ได้พี่แป๊บนึงพี่ว่าไงนะ
แกก็
คนเสือเหรอพี่
เออเออ
พี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปไอ้นี่ไงกินเอาไปกิน
เอ้ยเอ้ยเอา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 ยังไงเอ้ย
แหมพอส
อะไรคุณชิโหล
รหัสผมรหัสผมไม่มีอ่ะมีที่เพื่อนผมไม่รู้เพื่อนผมจะให้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะบัตรทุบโหล
นี่ไงนี่
คุณถ้าคุณถ้าคุณถ้าถ้าคุณ
นี่ไงเอาเล่นมาซุปเหรอ
เพื่อนผมมัน
ถ้าคุณแพ้นะครับคุณพอส
พี่การดมึงเด้งแชทไปที่ให้ไหมเนี่ย ที่เกมถามน่ะ เกมคิดลืม
อ้าวยังไงครับยังไงครับ
แหมพอสก็
โอ้ยพี่แก๊สผมขอผมขอ
ผมเนี่ยมันอึดถึกทนรู้จักไหม
เนี่ยแล้ว
ฮะผม
ผมผม
ผมเนี่ยมันอึดถึกทนเรารู้จักดูสองต่อไหมพอสรู้จักเดินเจ้า
เฮ้ย เฮ้ยชิโหลชิโหลอย่าชิโหลอย่าโหล
คุณรู้จักดูสองต่อไหมครับ
คือ
แหมเดี๋ยวนี้ก็เล่นเกมกันแล้วสิ
คือคือคุณพอสไม่ไหวครับ
แหม แกก็
นี่ไงนี่ไงแล้วนี่ไง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมี skill ต่ออืม
อืมมาคุณเดี๋ยวคุณเจอผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอตื่นว่ะเอ้ยพอตื่นว่ะเฮียพอตื่นว่ะ
แหม แหมพอสก็พอสก
พอตื่น็ว่ะ นี่ไงเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอ่า
มีมาไม่เป่าตื่นเลยนะ
มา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 คุณมาเหอะคุณชิโหล
สรุปว่าเทคแค่มันแบนจริงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเอาเอายังไงครับ
เอ้ยสโลว์
หนืดเหรอติดหนืดเหรอติดหนืดเหรอเอ้ยหลบอุ้ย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 
เอ้ย พี่เกมพี่เกมพี่เกมอยู่ไหนอ่ะ
ตอบ
หนืดเหรอหนืดเหรอหนืดเอ้ยนี่ติด
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้พอพอไม่ไหวครับคือพอไม่ไหวครับ
นี่ไงหนืดเหรอ
มาชิโร่เดี๋ยวคุณเจอผมผมเปลี่ยนผลก่อนคุณเจอผม
อ๋อโอเคโอเค
เอาเว้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรไอ้แก๊สเอ้ย
ไม่ได้พูดครับ เปิดก่อนได้ใจครับ
อ้าวอ้าวยังไงยังไงยังไงเอ้ย
เฮ้ย นี่
คือไม่ไหวครับคือที่ผมไม่ไหวครับ
อ๋อไอ้ผมอุ้ยอุ้ยเชี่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 ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยผลจอเกาะไอ้สัตว์โอ้ย
แหม
อ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โหแล้วแคมป์อยู่ในนั้นเลยเฉย
รออะไรอ่ะ ชิบหายแล้วเฮียหมด
เออเอาไปเอาเอาโดนด้วย
พอ
อุ้ยอุ้ย
โดนด้วย
แหมพอก็
แหมชิโร่อย่าชาร์จค้างได้ไหมอะคือตอนเนี้ยขอเราทุกวิถีทางอ่ะ
ไม่ไม่ อ่าได้ได้ไม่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 กดตีค้างก็ได้ไม่กดตีค้างก็ได้
คือยอมเลยอะกดตีค้างแล้ว
เหี้ยมาก
combo ต่อตุยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียละเฮียละ เอ้ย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 
โอ้พอก็โอ้ย ไม่ไหวต้องให้ผมลงให้ผมลงไปเคลียร์นะครับ
เอ้ยเอ้ยอ๋อดึงมาทำไมดึงมา
โอ้ย
โอ้ต้องต้องต้องให้ฝีมือผมนะครับ
ทำไมดึงมาทำไม ดึง
เฮีย
คุณพอส
มาทำไม
กูโดนตก ที่โคตรโกงอ่ะ
โอ้การที่คุณ
คอมโบเฮียอะไรเนี่ยชิโร่
โอ้คุณคุณคุณไม่ได้เรื่องเลยคุณ
น้องน้องเต้อยู่ไหนวะ
เฮียคอมโบแบบโอ้ย
มาคุณชิโร่มาเจอผมนะครับ
อีบินมึง
เต้เต้อยู่ไหนอ่ะไหนไหน
เราว่าเราเราก็รู้อยู่นะเราก็รู้อยู่นะ
ปื้มอยู่ไหนปื้มปื้มอะไรปื้ม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเคลียร์ละเคลียร์ละไอ้สัตว์เคลียร์ละกูไปละกูไปละกูไปละ
เราเราว่าเราเรามองตาก็รู้ใจ
เอาตามรู้ใจเพื่อน
กูไปละกูไปละ
นะ
ตามรู้ใจเพื่อน
เดี๋ยวโดนหน่อยไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อน
ไม่มีโอ้ยใครจะทำคุณที่โหลผมจะฆ่าลูกแฟนตัวเองเนี่ย
อ๋อเฮ้ยใช่เหรอ
ใช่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 
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
น้องเต้
แหม
ใช่ใช่
อยู่ปะวะ
แกก็
ที่โหลมานี่ดิ
ไม่เอาไอ้เหี้ยโดนดิ
เฮ้ย ผมจะทำที่โหลทำไมเนี่ยโอ
โอ้ชิโร่มันมันมันเนื้อเนื้อผ้ม
ก็ เลยลึกวันวานเราไง
โอ้โห
คุณเข้ามาเนื้อเข้ามาเนื้อกับผมครับ
มันฝั่งโจรนะดิ
ผมผมจะแค่แค้นให้มิตรพรผมครับ
ไม่ ชิโร่ไม่เห็นเป็นไม่ผมไม่ฆ่าชิโร่ผมจะฆ่าทำไมจริงไหม
มาครับมาครับผมผมจะแก้แค้นให้มิตรพรครับ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมจะแก้มิตรพรครับ
จริง เราจะเราจะฆ่าชิโร่ทำไมเนี่ย ฆ่าอยู่ยูทูบเบอร์สองคน
ว่าพอพอบอกพี่ว่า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 มันผ่านยัง
มาต้องฆ่า ฆ่ากันนะครับ
ไหนนะ
เต้เต้อะเต้มายัง
มาแล้วพี่
แล้วเต้เต้เป็นไงผ่านถือว่าผ่านไหมเมื่อกี้
ผ่านครับแต่
อ๋อโอเคโอ
ก็
กูไม่ให้ผ่านกูไม่ให้ผ่านกูไม่ให้
เค เอ้าเอ้าโอเคเก่าไม่ผ่าน
กูไม่ผ่าน กูไม่ผ่านนะ
กูไม่ให้ผ่าน
กูไม่ผ่าน
เอ้าเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเพื่ออะไร
กูไม่ให้ผ่าน ให้ผ่านเป็นจริงไม่ให้ผ่านอ่ะ
เอ้าเพื่ออะไรอ่ะเอ้าจะไปไล่ฆ่าทำไมน่ะ
เฮ้ยมึงฆ่าที่เฮียนี้ใครอ่ะเอ้า
เฮ้ยกูเฮ้ยกูตีพี่พอสกูหนีตายอ่ะ
เอ้ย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 พี่เอ้ยไล่ฆ่าพี่เจมส์นี่ฆ่าพี่เจมส์นี่
ไอ้อะไร
ไอ้ฆ่าพี่เจมส์
ไม่เอา มึงทำนี้ไอ้ปอพันเนี่ยโหลไมเฟรน
แหม การที่คุณทำมิตร เนี่ยการที่คุณทำมิตรพรผมนะครับ
มาตีกูมาตีกู
เออช่วย
อั
<laughs>
กูช่วยกูช่วยกูช่วยกู
น
โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ เค โอ ดี นะครับใครที่อยาก test ก็สามารถเข้า Discord ไว้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ในใต้คลิป
กูฆ่าแม่ง
ดูนะครับผมดูครับผมดูครับดูครับดู
นะครับ แล้วก็
นี่นี่จับแล้วจับแล้วโหล
ครับดูครับ
จะทิ้งไว้
โหลโหลจับแล้วโหลโหล
ไอ้แฟน
ให้ในใต้
โหล
จับแล้ว
เมนต์ด้วยนะครับ
เอาไปก่อนก่อนครับ
ใช่ครับฝากกดไลค์กดติดตาม
ใช่ให้ชิโร่ด้วยขอบคุณมากๆนะครับผม
ไม่กดไลค์โดนเย็ดตูดครับ
เอ๊
<laughs> โดนยตูดด้วย
ไม่กดไลค์โดนเย็ดตูดนะ
โอ้โห
นี่นะครับไม่ไม่มีใครฆ่าผมได้นะครับ
เองก็
เฮ้ยได้ได้ได้โหลโหลสวย
นี่นะครับไม่มีใครฆ่า
เอ้ย
ใครอยาก
ผมได้นะครับรู้มือ
ใครอยากโดนเย็ดตูดก็ก็ ไม่ไม่ก็อยากกดไลค์นะ
ก็รู้มืออะ
<laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณ
แหม
โอ้ยแหมพี่ก็ไปแล้ว
ทุกคนที่รับชมจนจบนะครับใครอยาก test clan King of Duo เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าไปหาทำตามผมนะเว้ยแบบเล่นสองดาบ test เอานี้ไม่เอานะอันนี้ไม่ไม่ผ่านนะครับอันนี้ผมแค่เก
แหม
เย็ดแม่งเลย
มเฉย
ชิโร่ก็
โดนกูเย็ดแน่
ๆเออ
ชิโร่ก็
นะครับ
เย็ดแม่งเลยใครเล่นสองดาบอ่ะ
แหมชิ
โอ้ยแหม
ใครใครมา test ก็
โร่ก็
กูก็ชนแล้วไม่เหลือแล้วกูรีชนตายอ่ะ
อย่าหาเล่นสองดาบเหมือนผมนะผมแค่เข้ามาเกมเฉยๆนะครับ
แห
ก็ประมาณนี้นะ
นะครับ
ม
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตไปไล่เย็ดตูดที่โหลต่อนะ
แหมพี่ก็
เอ้ยเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เนื่องจากโอ้เนี่ย
แหม
นะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม
แกก็